สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ขวัญใจสาวลาวพามาไหว้เทพสี่หูห้าตา ซึ่งอยู่แถววัดลาดปลาดุกนี่เองพี่น้อง อันดับแรกเราเข้ามากะไปหาของบูชาเพิ่นเลยนั่นก็คือถ่าน พี่น้องงงบ่เป็นหยังเทพสี่หูห้าตาเพิ่นคือต้องถวายด้วยถ่าน เพราะเพิ่นกินถ่านหรือจั่งใด เรามาฟังท้ายคลิปกันเลยจ้า อันดับแรกเรามาจดชื่อวันเดือนปีเกิดลงไปในกระดาษ พร้อมที่สิไปถวายแล้วก็ไปขอพรนำเพิ่นเลยจ้า อันดับแรกเราก็ขอพรให้ผู้ติดตามเราฮอดแสนไวๆทั้งที่เพิ่งเฮ็ดก็บ่เป็นหยังขอพรไว้ก่อน บ่ได้ด้วยเล่ห์ก็สิเอาด้วยกล บ่ได้ด้วยมนต์ก็สิเอาด้วยคาถาพี่น้อง เนื่องจากเพิ่นขึ้นชื่อเรื่องลือเรื่องความโชคลาภมั่งคั่งมั่งมี เพราะฉะนั้นตอนเราไปบูชาขันถ่านนี่ก็คือเพิ่นก็สิมี อ่า ธูปมาให้เสี่ยงโชคนำจ้ะพี่น้อง มาลุ้นกันเลยว่าได้เลขหยัง เมื่อเพิ่นขึ้นชื่อทางโชคลาภเราก็พลาดบ่ได้พี่น้อง นี่ที่เด็ด ผู้ใดที่มองหาอยู่ก็จัดไปเด้อจ้ะ อ่า ขอพรแล้วแล้วก็มาเผาถ่านแล้วก็เผาชื่อใส่ถ่านแล้วก็มีคาถาให้เราท่องถวายเพิ่นนะจ๊ะ เอาบัดนี้เราก็เลาะเบิ่งข้างๆพี่น้อง งามแรงมีพญานาคองค์สีเขียวแล้วก็องค์สีทองแบบใหญ่มาก ตัวจริงก็คือใหญ่แรงจ้ะ ผู้ใดที่อยู่แถวนี้ก็มาเที่ยวมาเบิ่งได้เด้อจ้ะพี่น้อง เพิ่นจัดสวนได้งามมาก ข้างในก็เพิ่นก็สิจัดแต่งสวนได้ธรรมชาติร่มรื่นเย็นมาก บ่ได้มีแค่นี้ ภายในถ้ำก็มีพระหลายองค์ที่เราได้ให้เราได้กราบไหว้บูชา มีทั้งฤาษีแล้วก็และรูปปั้นอาจารย์สุบิน ณ นาทอง ผู้ก่อตั้งรูปปั้นเทพสี่หูห้าตา หรือเอิ้นอีกชื่อหนึ่งก็คือเทพแปลงกายนั่นเองพี่น้อง บอกได้เลยว่าผู้ใดที่กำลังขัดสนเรื่องการเงินการงานอยากหาเพื่อที่พึ่งจิตใจก็มากราบไหว้เพิ่นได้เลยเด้อจ้า เผื่อเฮงเผื่อปังคือเพิ่นว่า
แล้วพี่น้องอยากรู้บ่ว่าเทพสี่หูห้าตาเป็นหยังต้องกินถ่าน นั่นก็คือความเชื่อของคนภาคเหนือของไทยเด้อจ้า ตามตำนานเพิ่นว่าเทพสี่หูห้าตาเป็นร่างจำแลงของพระอินทร์ที่ลงมาช่วยมนุษย์ในช่วงที่ยากลำบาก อันเพิ่นมาในรูปลักษณะของสัตว์ประหลาดที่มีสี่หูห้าตา ซึ่งบ่มีไผสามารถให้อาหารเพิ่นได้ จนกระทั่งมีชาวนาใจบุญผู้หนึ่งนำไปเลี้ยง และคืนหนึ่งอากาศเหน็บหนาว ชาวนานี่ก็ให้ความอบอุ่นด้วยการก่อไฟให้ฟิงเนาะแต่แปลกสัตว์ประหลาดตัวนี้กลับกินถ่านไฟที่กำลังลุกโชนอยู่
จ้ะ
คือกินกองไฟอะเป็นอาหารพี่น้อง ขับถ่ายออกมากลับกลายเป็นทอง จากตำนานนี้เองจึงเป็นที่มาของคำว่าถ่านคืออาหารของเทพสี่หูห้าตา ถวายจึงเป็นการบูชาเพื่อขอพรให้โชคมีลาภความมั่งคั่งแก่คนที่มากราบไหว้บูชานั่นเองพี่น้อง
ให้มีโชค
นั่นละจ้า คันเรายังผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง ต้องไปเห็นกับตาจ้ามหัศจรรย์ใจแฮง องค์บักใหญ่หนึ่งพี่น้อง ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วข้อยว่าองค์นี้นะ มากราบไหว้กันเบิ่งเด้อจ้า เพื่อสิได้เฮงๆปังๆ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เขามารับชมรับฟังคลิปจนจบเด้อค่ะ
ฟัง
คลิปหน้าพ้อกันใหม่แล้วเบิ่งกันเลยว่าสิพาไปไสอีกพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ